วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยดีวิถีไทยครับคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับพบกับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์คู่นี้ครับจะชกกันในพิกัด130 ปอนด์ สำหรับชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับเป็นมวยอายุ 24 ปีเจ้าของส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือจากจังหวัดพังงาครับปัจจุบันครับเจ้าตัวก็เก็บตัวฝึกซ้อมที่ค่ายมวย BCK สจ.ต้อยแปดริ้วครับสำหรับชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายกับประเภทดักเสียบดักแทงครับวงในก็มีลูกขวางค้ำแทงครับมีลูกป้ายหน้าครับสมองมวยนี่ถือว่าค่อนข้างฉลาดครับและก็เป็นมวยที่เก๋าเกมอีกคนหนึ่งครับสำหรับชัยครับสำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีชนะคะแนนนั่นอภิวัตร สจ.โอเล่ยโสธรครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนนั่นเพชรศรีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ และก็ฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนนั่นฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับที่ศึกจ้าวมวยไทยส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับเป็นดาวดังอีกคนหนึ่งครับของเวทีมวยช่อง7สีครับซึ่งล่าสุดนะครับทีมงานบางกอกอะไหล่ยนต์ก็ได้ย้ายศึกนะครับมาอยู่ที่สังกัดของเพชรยินดีนะครับสำหรับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับก็เป็นมวยฝีมืออีกคนหนึ่งครับที่ชกแล้วครับมีแฟนมวยติดตามเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ออกอาวุธเยอะครับแล้วก็เป็นมวยที่ชกสนุกนะครับสำหรับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์สำหรับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับเป็นมวยอายุ 24 ปีเจ้าของส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทมวยฝีมือครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับเป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันครับเจ้าตัวก็เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ สำหรับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับเป็นมวยประเภทมวยฝีมือครับประเภทสาดแข้งสาดเข่าสาดอาวุธครับดักเตะขวาต่อยขวาครับและก็เป็นมวยที่สามารถเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับเป็นมวยที่ชกแล้วครับแก้เกมบนเวทีได้เก่งมากครับแล้วก็มีอาวุธลับเป็นลูกหมัดลูกศอกนะครับสำหรับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีชนะน็อกยกที่3ครับเพชรดำพอเจริญแพทย์ที่เวทีมวยช่อง7สี ชนะคะแนนด้านแรมบองครับทอเทรพัฒน์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินและก็ฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนด้านวิวเพชรโกศลที่เวทีมวยช่อง7สีมานะครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับพบกับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์สำหรับคู่นี้นะครับเป็นมวยฝีมือปะทะมวยฝีมือนะครับเป็นมวยซ้ายปะทะมวยขวาดูว่าทางมวยซ้ายนะครับจะได้เปรียบทางมวยขวานะครับสำหรับคู่นี้ สำหรับชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะเก๋าเกมอีกคนหนึ่งครับ ส่วนด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับก็เป็นมวยขวาประเภทดักสาดแข้งสาดอาวุธเช่นกันครับเป็นมวยขวาฝีมือประเภทเตะขวาต่อยขวาครับแต่ว่าทางด้านแม็กนัมครับก็เป็นมวยที่เดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับและก็ถือว่าเป็นมวยที่มีอาวุธเยอะครับแก้เกมบนเวทีก็ถือว่าค่อนข้างเก่งครับสำหรับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ คาดการเกมการชกล่วงหน้าบนเวทีครับ ส่วนตัวครับคิดว่าทางด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับน่าจะมาเปิดเกมสู้นะครับถ้าหากว่าไปอาศัยจังหวะฝีมือสู้นะครับวันนี้นะครับดูว่าสถานการณ์น่าจะเป็นรองด้วยบรรยากาศรุ่นหน้าเสือนะครับวันนี้ครับจึงมองว่าทางด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับน่าจะมาเปิดเกมแล้วก็สาดแข้งสาดอาวุธสู้นะครับคอยเดินทำครับคอยบดคอยบี้เข้าไปครับแล้วก็มีลูกต่อยหมัดฟันศอกมาเสริมครับ ส่วนทางด้านชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับด้วยความที่เป็นนักมวยเจ้าบ้านครับวันนี้ครับคงจะมาใช้จังหวะฝีมือครับอาศัยจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแล้วก็บิดเหลี่ยมบิดทรงครับอาศัยจังหวะ2จังหวะ3สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวยังที่ชอบไปที่ทางด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับวันนี้นะครับออกลองไปที่แม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับวันนี้ครับจะใช้ความพยายามนะครับแล้วก็จะอาศัยจังหวะเปิดเกมครับจะใช้จังหวะเตะขวาต่อยขวาครับถ้ามีโอกาสต่อยหมัดฟันศอกก็คงใช้โอกาสนั้นครับและก็วันนี้ครับทางด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับจะใช้ความขยันและก็สามารถเบียดเอาชนะคะแนนด้านชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับไปแบบสนุกดูเดือดครับที่เจ้าที่ทางด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ